ตุ๊กกี้ สุดารัตน์ร้องโอ้ หลังเห็นข่าวสงกรานต์และมายโดนโยงเป็นดาราสาวมอม้า ต้องบอกเลยว่าทำเอาบรรดาขาเผือกหูผึ่งเมื่อทางด้านเพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ทิ้งปริศนาเอาไว้ว่า มีคนเห็นพี่สงกรานต์เนี่ยควงดาราสาวมอม้าไป แต่ว่าไม่ใช่แมท ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้พากันไปที่ร้านน้ำเต้าหู้แถว BTS ช่องนนทรีบ้าน่าแค่คนรู้จักแหละ เครดิตข่าวบันเทิงช่อง 8 และในเวลาต่อมายิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกเนี่ยต่อมกระตุกอีกครั้ง เมื่อแมทภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพในชุดไทย พร้อมกับแคปชั่นชวนสะดุดตามากๆเลยบอกว่า อยากเกิดก็เปิดมา จนทำเอาหลายๆ คนเนี่ยอดโยงไม่ได้จริงๆ และล่าสุดทางด้านเพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของสงกรานต์แล้วก็มายด์ ณภศศิแล้วก็แมทธิวดีนที่ได้ไปร่วมเฟรมกันถ่ายรูปด้วยกันที่สนามกอล์ฟซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตต่างโยงเลยว่า หรือว่าสาวมายเนี่ยจะเป็นสาวมอมาที่สงกรานต์พาไปกินน้ำเต้าหู้ตามที่เป็นข่าว และงานนี้ต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตตาดีแอบเห็นตุ๊กกี้สุดารัตน์ร้องโอ้ หลังเห็นภาพสงกรานต์แล้วก็มายโดนโยงว่าเป็นดาราสาวมอม้า โดยเธอนั้นก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ดังกล่าวด้วยว่า โอ้